พี่น้อยนะครับประสบความสำเร็จนะครับใน สิ่งที่พี่น้อยอยากทำที่ประเทศออสเตรียนะครับแล้วก็มีอะไรก็ส่งข่าวทักทายกันทาง Facebook นะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมก็ไปสะกิดพี่เองนะครับแล้วก็ให้พี่ โชคดีนะครับสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปอยู่ปลอดภัยอายุมั่นขวัญยืนครับ ครับก็งานตบมือ
อยากได้อะไร
น้อยครับ
สวัสดี อาจารย์ทุกท่านนะคะ ก็ ดีใจค่ะที่ ที่ได้มาสอนที่นี่แล้วก็รู้จักกับทุกคนนะคะก็ ถ้ามีอะไรให้ ช่วยเหลือหรือจะไปเที่ยวที่โน่นนะคะก็บอกกัน บอกกันได้นะแล้วก็ขอขอบคุณที่ นะ มี น้ำใจไมตรีให้กันตลอดมานะคะถ้ามีอะไรที่แบบ ไม่ได้สบอารมณ์กันบ้างก็เป็นเรื่องที่ ขอโทษ ทุกคนแล้วกันนะคะในบางครั้งเราอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะก็ อาจจะทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวนะคะก็ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
มันคิดไปใช่